วันนี้ทีมงานคูณนาคูณไลท์นะคะ ก็ได้มาอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะคะ มาเจอกับเจ้าของนาแปลงนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณน้าชื่อคุณน้าอะไรคะ
สำรวยผู้สุข
สำรวยผู้สุข นี่เขาเรียกบ้านอะไรคะเนี่ย
ตำบลลำมะสักครับ
ค่ะตำบลลำมะสักอำเภอโพธิ์ทองนะคะ
โพธิ์ทอง
จังหวัดอ่างทอง
อ่างทอง
ค่ะ แล้วที่ว่าเอาคุณนาคุณไลท์มาฉีดก็คือข้าวแปลงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ เมื่อก่อนก่อนที่จะใช้คุณนาคุณไลท์ก็คือมันเป็นยังไงคะ
เป็นใบข้าวด้วยแล้วก็แดงเหลืองโจ๊ะเลย
ก็คือช่วงนั้นมันอากาศเย็น
ครับเย็นด้วยแล้วก็ มันก็เหลืองแต่ พอฉีดแล้วมันคลายดีขึ้นเขียว
ก่อนหน้านี้เป็นอย่างนี้ไหมคะ
ไม่เป็นอย่างนี้ครับมันเหลือง ใบไหม้
ก็คือแปลงนี้นี่ใช้ข้าวพันธุ์อะไรคะเนี่ย
หอมปทุมครับ
หอมปทุมนะคะ กี่ไร่คะ
5 ไร่ครับแปลง
5 ไร่เนาะ ก็คือที่ใบนี่ใบข้าวนี่ก็คือใบไหม้เลยใช่ไหมหรือยังไง
ใบไม้แดงครับ
อ๋อ
ก่อนที่ใช้
มันจะไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เป็นอย่างนี้ครับ
คือเป็นกันทั้งทุ่งเลยไหม
เป็นเหมือนกันหมดทั้งทุ่งเลยครับ
อ๋อ แต่พอฉีดคุณนาคุณไลท์แล้ว กี่วันคะถึงจะเริ่มสลัดเขียวขึ้นมา
ก็ประมาณ6-7 วันเนี่ยมัน
6-7 วัน
แทงใบใหม่มาก็จะเขียวขึ้น
ก็จะเป็นสีนี้เลยเนาะ
ครับ
อ๋อ
สีแบบ เขียวธรรมชาติออกธรรมชาติ
ค่ะ แล้วไอเป็นโรคอะไรไหม มีโรคมีอะไรไหม
ก่อนฉีดมันเป็นใบข้าวอยู่
เป็นใบขาวอยู่
แต่ก็ ฉีดยาตัวนี้ แต่ผมก็ผสมยาหนอน
ผสมยาหนอนอ่อนๆใช่ไหมคะ
ก็หาย
ฉีดไปกี่เที่ยวแล้วคะเนี่ย
ตั้งแต่ใช้นี่เที่ยวเดียวเอง
เที่ยวเดียวนะคะ ก็คือว่าก่อนหน้าที่จะมาฉีดนี้ข้าวอายุได้กี่วัน
ตอนนั้น ประมาณ40 กว่าวัน
40 กว่าวันนะคะ อ๋อ 40 กว่าวันก็คือเรามาผสมร่วมกับยาหนอนด้วยแล้วก็มาฉีด
ครับ ครับ
แล้วหลังจากฉีดคุณนาคุณไลท์แล้ว แล้วก็หว่านปุ๋ยต่อหรือยังไงคะ
ครับก็ว่า
หว่านไปกี่ครั้งแล้วคะปุ๋ย
สองแล้วครับ
2 รอบแล้วเนาะ แล้วก็ฉีดคุณนาคุณไลท์ไป2 เที่ยว
ครับ
2 เที่ยวแล้ว เนี่ยค่ะมาดูที่แปลงนานะคะ ที่ว่าจากอาการที่ว่าเหลืองๆใบไหม้ ไม่มีใบจุดสีน้ำตาลเนาะ
ก็ดูไม่มี
แล้วอย่างนี้เรารู้สึกว่า ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
มันก็รู้สึกว่ามันดีฝ่าที่ไม่ได้ใช้
อ
แปลืงที่ไม่ได้ใช้มันจะ
ม
ใส่ปุ๋ยไปแล้วจริงแต่ก็ดู มันเขียวแบบผิดกัน
เขียวผิดกัน
นี่มันจะออกเขียวแบบ ธรรมชาติธรรมชาติ
เขียวธรรมชาติ
ใบขาวเกี่ยวกับใบขาวแปลงนนเป็นอยู่อะไรนะ
ที่ว่า ใช้คุณนาคุณไลท์แล้วไม่เป็นใบขาวแต่นาข้างๆเห็นว่ามีเป็นโรคใบขาวกัน
เป็นครับเนี่ยข้างนา
นาข้างๆใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
ก่อน
เดี๋ยวไปดูไปดู
แปลงเนี้ยก่อนที่จะ ใช้ก็เป็นแบบนั้น
โอ้จะเป็นเหมือนแปลงที่เราจะไปดูกันนี้ใช่ไหมคะ
คล้ายคลึงเลยครับเนี่ยเป็นข้าว
อ่าและเอาคุณนาคุณไลท์ไปฉีดเฉพาะนาข้าวเหรอคะหรือว่าอย่างอื่นด้วย
อ๋อก็มันเหลือผมก็ลองฉีดผักฉีดอะไรก็ดี
เป็นยังไงบ้างคะไปฉีดผัก
มันจะดก
ดก
<laughs> ครับ
แล้วปกติก่อนจะฉีดมันจะเป็นยังไงผัก
มันก็ติดแบบ เราทำผักเราก็รู้ว่ามันติด เข่าหนึ่งลูกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพอฉีดไปแล้วสัก7-8 วันเนี่ย มันจะยอดมันจะมี2 ลูก3 ลูก
โอ้จะมีผลผลิตเพิ่มขึ้นเนาะพอฉีดคุณนาคุณไลท์แล้วเนาะ
ครับ
แล้วลูกสวยไหมคะ
ลูกสวย
ลูกสวยด้วยเดี๋ยวเราท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราเดินไปดูนาข้างๆกันนะคะที่ว่าเป็นโรคใบขาวเนาะ เดี๋ยวตามกันมาดูเลยค่ะ ค่ะเราก็มาถึงนาที่ว่าอยู่ใกล้ๆกับนาคุณน้าเขานะคะที่ว่าไม่ได้ใช้คุณนาคุณไลท์ เรามาดูกันค่ะว่าตอนนี้ โรคใบขาวกำลังเต็มเลยค่ะ อยู่ ตรงนี้นา กี่ไร่คะเนี่ย
5 ไร่เหมือนกัน
5 ไร่ที่ไม่ได้ใช้คุณนาคุณไลท์นะ
ครับ
ค่ะรุ่นเดียวกันปะคะ
ห่างกันแค่3-4 วัน
ห่างกันแค่ 3-4 วันนะคะแล้วเจ้าของนานี่คือเขาก็เป็นญาติๆกันนี่ใช่ไหมคะ
ญาติๆกัน
เขาฉีดบ่อยไหม
เขาก็ฉีดยาหนอนบ่อยแต่มันยังไม่อยู่
อ๋อฉีดยาหนอนบ่อยแต่เอาไม่อยู่นะคะ เดี๋ยวจะลองไป เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า โรคใบขาวกวน เนี่ยค่ะ จะเป็นใบขาว เอ๊ะนี่ถ้าฉีดแล้วเอาไม่อยู่มันก็จะลามไปเหรอคะเนี่ยพวกโรคนี้
ก็จะขาว เยอะขึ้น
เหรอก็คือถ้าไม่อยู่นี่คือมันจะลามหมดเลย
ครับ ลามครับ
แล้วมันก็จะไม่ได้ข้าวหรือยังไงคะ
ครับมันก็จะย่อยใบเหี้ยนลงไป
อ๋อ
อย่างเงี้ยก็จะตายไป พอกินมากแล้วเดี๋ยวก็ตายลงตายลง
แต่ที่แปลงที่เราที่ฉีดคุณนาคุณไลคือไม่เป็นเลยเนาะ
ก็ยังไม่เป็น
ทั้งๆที่เขาฉีดยาบ่อยนะคะเนี่ย
บ่อยฮะหลายเที่ยวเลย3 เที่ยวเลยเนี่ย
3 เที่ยวแล้วแต่เอาไม่อยู่
ครับ
นี่นาอะไรคะนาหวานหรือนาดำ
น้าหวานครับ
นาหวานเนาะ
นี่หวาน
ข้าวพันธุ์เดียวกัน หรือคนละพันธุ์คะเนี่ย
แต่น่าจะพันธุ์เดียวกันนะหอมปทุม
หอมปทุมเหมือนกันนะคะ
ครับแถวนี้ทำหอมปทุม
นี่ก็แสดงให้เห็นว่าการฉีดคุณนาคุณไลท์แล้วมันจะทำให้โรค ไม่เป็นเนาะมีภูมิต้านทานของโรคเนาะ แต่พวกนี้คือเหมือนใบเขาปกๆเนาะ
ดูใบมันผิดกันนะเพราะผมทำนาผมก็ดูแบบนี้
ผิดกันนะคะ
พวกนั้นใบจะออก แข็งๆตั้งๆ
ใช่
ครับ
ใช้คุณนาคุณไลท์แล้วมันใบแข็งตั้ง
ใบไม่ค่อยงอม
ไม่ค่อยโน้ม โอ้เมื่อก่อนนี่คือของน้าเป็นอย่างนี้หมดเลย
เป็นแบบนี้เลย
อย่างเงี้ย
อย่างนี้นะเป็นจริงๆข้าวแบบ
เป็นอย่างนี้แล้วก็มันใบเหลืองเหลืองเหลืองเยอะอย่างนี้
เรื่องประมาณ ตำโน้นนะ
เหลืองอย่างงู้นเลย
นั่นนะแบบเดียวกันเลย
โอ้โห
สีเดียวกันเลย เนี่ยยังฟื้นเยอะเลยนะเนี่ย ตอนนั้นมันเรื่องก็นี้เข้าไปอีก
ไม่น่าเชื่อเนาะว่าฉีดไปแค่ครั้งสองครั้งมันจะฟื้นได้เนาะคุณนาคุณไร แต่นี่ต้องแนะนำให้เขาใช้มั้งแล้วค่ะ เขาจะได้แบบ ประหยัดต้นทุนแล้วก็จะได้ไม่เป็นโรคนี้ด้วย
เนี่ย เมื่อเช้าก็มาฉีดอยู่
เมื่อเช้าก็ไม่ฉีดอีกแล้ว
<laughs> เมื่อเช้าเนี่ยฉีด
น้าดูว่ามันจะได้ข้าวไหมเนี่ย
ถ้าเอาอยู่มันก็ได้ถ้าไม่อยู่ก็มันย่อย
นะ มันเหี้ยนลงไปเรื่อยๆเนี่ย
ถ้ามากอย่างนั้นเดี๋ยวมันเฮี้ยน โอ้โหใบพวกนี้ อันตรายเลยล่ะ ย่อยลงย่อยลง
เขตทางโน้นเป็นเยอะเลยนะแต่เวิร์งที่เรามองเห็น
โน่นโน่นโน่นแถบโน้นเยอะใหญ่ ทีนี้ก็ใกล้กันนะอาจจะเดินฉีดบงคนาโชคหน่อยอะไรหน่อย <laughs> ครับ
ตรงนี้ดูดีหน่อยแต่ทางโน้นหมดเลย
โน่นเยอะ เป็นกันทั่วเลยนะเนี่ยตอนนี้
เป็นกันเยอะเลยนะ
ข้าวที่รุ่นเล็กๆ ถ้ารุ่นนี้ก็ยังไม่ค่อยเป็น
แต่ใบข้าวเขาไม่เหมือนใบข้าวบ้านที่เราใช้คุณคุณไลเนาะ
ถ้าใบมันจะตั้งที่ใช้
มันจะแปลกๆอย่างเงี้ย
ครับมันก็ดูดี
ค่ะ
ถ้าไม่รกนะ เนี่ยถ้าสะอาดแบบนี้จะดูสวย นี่มันรก
ตอนนี้ก็เริ่มมีคนมาถามบ้างยังว่าใช้อะไร
ก็มีมั่ง บอกเขาคุยกับเขาว่าลองที่ดูเขี้ยวดีเลย
ก็มีคนมาถามบ้าง ค่ะ
ก็
ก็
เย็นๆพอออกมาก็แบบ ทำนาก็ยืนคุยกันนี้
คนข้างๆนาก็ถาม
เนี่ยเจ้าพวกนี้ ก็จะชอบกันก็ยืน
ยังไงก็ขอฝากคุณนาคุณไลท์ด้วยนะคะ ถ้าใช้ดีก็ยังไงก็บอกต่อด้วย
ดูข้าว
ก็ยังไงทีมงานคุณนาคุณไลท์ก็ขอขอบคุณคุณน้าอะไรนะคะ คุณน้าชื่อ
สำรวยภูสุข
คุณน้าสำรวยภูสุขยังไงเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ว่าจะเริ่มกิจ
คุณพระช่วยมันยอดเยี่ยมมากจริงๆมันยอดเยี่ยมมากจริงๆ